สวัสดีครับที่นี่เขาแหลมนะครับการจังหวัดกาญจนบุรีที่ต้น พามาเสียวครับ
เงา
พร้อมด้วยนี่ครับ ปังมะขวิด ต้องลองครับต้องลอง ปังมะขวิดไม่พอยังมีนี่ครับ สูตร2รสดี ขอให้ลองให้ได้นะครับ ของดีจริงๆขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับ Let's Go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่เขื่อนเขาแหลมนะครับไม่ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวอย่างเดียวนะผมก็มาเที่ยวด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะบอกเลยนะเขาแหลมนี่เป็นครั้งแรกของผมเลยที่มาที่นี่นะครับก็เดี๋ยวมาติดตามดูแล้วกันนะว่าสำหรับ เขาแหลมครั้งแรกวันนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับใครที่เคยมาก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วว่าบรรยากาศเป็นยังไงสุดยอดขนาดไหนนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับนี่แค่เปิดคลิปนะผมบอกเลยต้องมานะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับนี่ยังช่วงเช้าๆอยู่ตอนนี้ยัง6 โมงกว่าๆนะครับก็ อากาศเย็นสบาย นะครับและที่สำคัญคือก่อนหน้านี้ฝนไม่ตกมาเป็นเดือนๆนะผมมาเป็นไงครับครั้งแรกเจอฝนเลยครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับสูตรสองรสดีจะมาบุกเขาแหลมแล้วจะได้ปลาอะไรบ้างก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเหมือนเดิมนะครับสำหรับพวกเราครอบครัว Let's Go Fishing Thailand ของเรา ไปชมกันดีกว่า นะครับณตอนนี้นะประมาณ 7 โมงเช้านะครับแสงพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีเมฆฝนนะเพื่อนๆเห็นเมฆฝนบานเลยอย่างที่บอกนะ เป็นเดือน2 เดือน 3 เดือนฝนไม่มีที่นี่นะ วันนี้มาปุ๊บเจอเลยครับ หลายคนสงสัยนะครับอยู่ที่ไหนกันนะครับก็ แพขุนช้างเขาแหลมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับบรรยากาศโดยรอบจะเป็นประมาณนี้ส่วนตัวแพก็ประมาณนี้ นะครับแพสะดวกสบายดีครับสะอาดกว้างขวางอยู่กันได้หลายคนเลยเป็น10เลย นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเซตอุปกรณ์ผสมเหยื่อลุยกันดีกว่าโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับเหยื่อที่เราจะใช้วันนี้นะครับก็เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากสูตรสองรสดี นี่มาบุกเขื่อนเขาแหลมแล้วครับผมวันนี้เดี๋ยวมาตามชมผลงานกันนะครับแล้วก็มีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือปังมะขวิดนะครับเอามาใส่เพื่อช่วยให้เหยื่อกระจายตัวได้ดีขึ้นนะเอาวิธีการผสมนะครับง่ายๆเลยลำ10 โลนะครับแล้วก็ สูตรสองรสดี2ถุง ปังมะขวิด2ถุงนะครับ ลุย โอเคนะครับเพื่อนๆก็ผสมเหยื่อกับลำคนให้เข้ากันทั้งถังนะ ก่อนนะครับให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เคล็ดลับในการใช้งานนะครับก็คือเราไม่ต้องผสมน้ำทีเดียวทั้งหมดนะครับเมื่อยเหนื่อยผมบอกเลย เอาง่ายๆเลยก็คือจะใช้แค่ไหนผสมแค่นั้นนะครับอย่างเนี้ยเดี๋ยวเราจะเริ่มตกใช่ไหมแล้วก็ใส่น้ำไปแค่พอประมาณ นะครับแล้วก็ ไล่เอานะครับ เนี่ยแค่นี้ก็ปั้นตกได้แล้วนะครับมันก็จับตัวได้แล้วนะครับประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวพอมันแห้งไปเรื่อยๆแล้วค่อยเติมน้ำแล้วก็ ผสมปั้นตกไปเรื่อยๆนะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ อ่ะนี่นะครับ โอเคพร้อมลุย อ่ะปัญหาแรกที่เราเจอนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ ทุ่นอ่อยอะไกลมาก นะครับมันไกลมากๆนะครับเราตีกันแทบไม่ถึงเลยนะ เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการนะลากแม่งเข้ามาใกล้เลย <laughs> ลากแม่งมานี่เลย เนี่ยทุ่นอ่อย
ลอยละ
งามเลย จับที่ขวดจับที่ขวด โอเคนะฮะนะทีนี้ก็เดี๋ยวค่อยลอยคอยปล่อยเอานะตอนตรงไหน <laughs> โอเคนะเพื่อนๆก็มาตกปลานะครับ อย่างเดียวมันก็ยังไงยังไงอยู่นะไหนๆเราก็มาเขื่อนแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้ที่เขื่อนนะปลายี่สกจะหาค่อนข้างยากนะผมก็เลยซื้อลูกปลายี่สกมาด้วยเพียงแต่ว่าเมื่อคืนนี้เดินทางมาถึงมืดนะครับเราก็เห็นในถุงว่ามันตายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเราก็เลยต้องมานั่งคัดแล้วก็เอามาอนุบาลก่อนให้มันแข็งแรงก่อนนะครับก็เลย มาเอาปั๊มออกที่นี่นะมายืมของน้าเขาปั๊มออกจนกระทั่งมันแข็งแรงแล้วมันเหลือรอดอยู่แค่นี้เป็นปลายี่สกเทศนะปลาพื้นถิ่นบ้านเรานี่เองนะปลายี่สกนะครับ ก็เลย ก่อนจะตกปลาก็ต้องปล่อยปลาก่อนนะไม่รู้ว่าปล่อยตรงนี้มันจะรอดหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆอยากจะปล่อยตรงริมฝั่งตรงที่เราขึ้นเรือนะแต่ว่าอย่างที่บอกมามืดแล้วปลามันช้ำมากนะครับก็เลยต้องมาดูบานให้มันแข็งแรงก่อนตอนนี้มันแข็งแรงแล้ว คาดว่าเหลือรอดสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะต่อไปเรามาตกปลาจะได้มีปลายี่สกให้ตกกันเยอะๆนะครับอ่ะไปครับผมปลายี่สก อีก2 ปีเจอกัน ตัวใหญ่ ไปเรียบร้อยกระสูบแดกยับ
นั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่ผมกลัว
นี่มาถ่ายนี่มาถ่ายนี่ ดูดิงงกันใหญ่เลยอ่ะ มันต้องรอดสักตัวแล้ววะ อ่ะมื้อเช้านะครับอาหารมื้อแรกมาแล้วนะครับเป็นข้าวต้มหมูง่ายๆนะ ง่ายๆกับบรรยากาศแบบนี้เลยนี่ปลายังไม่กินเรากินก่อนอ๋อ อากาศโคตรดีจำได้ว่าได้ดูจำได้ใช่ไหม
ฮะ
ที่ผมทำให้พี่ภูมิกินอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ไปแล้ว อันนี้หมอวัตเตอร์เนี่ย
ไม่ทันอีกแล้วคือถ่ายคลิป
เปิด
เออ
กล้องอยู่ไม่เป็นไรเปิดกล้องอยู่อ่านเลยอ่านเลย
โอ้ยกล้องมา ไม่มันเห็นหรือเปล่ามันหันไป
เห็นอยู่เห็นอยู่
ปากกาวะ
ใช่ป่ะ
ปากกาแต่ไม่ไซส์ไม่ใหญ่
นี่เขาได้ยินก็แก๊กอยู่ผมก็มองทางไหนไม่วิ่งไง อ่ะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูปลาของน้าแจ็คกันนะครับผมทีมงานที่มาด้วยกันนะนี่กินแบบเบาๆลากแบบกิ๊ดๆนิ่งๆนิ่มๆนะครับหลังจากที่ได้ไปตัวนึงแล้วเมื่อกี้นะเราก็ไม่ทันได้ถ่ายด้วย มาแล้ว เป็นปลาอะไรกันล่ะครับนี่
กาแล้ว
สู้ด้วยปากกาไหม เฮ้ยบัตเตอร์
เฮ้ยบัตเตอร์มา
โอ้ บัตเตอร์ใหญ่โอ้ยบัตเตอร์ไม่ใช่เลยโอ้โห
นะ เข้าไป
โอ้ยบัตเตอร์ยังใหญ่นะครับผม โลกว่าตัวนี้โอ้โห
มาแล้ว
บัลเริ่มเลย
เกี่ยวเรียบร้อยเลยนะสบายไป
กว่าเรือจะมารับ
เฮ้ยโอ้ยลั่นเลย โอ้ย
อยู่ผมเนี่ย
โอ้เข้าเยอะ
ใช่ครับมันเข้าแล้วต้องรีบตีครับผมถึงบอกไงว่าปลามันมีแววเข้ามาแล้วนะ
โอ้โหกินอีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชมมาอีกแล้ว นี่ครับปั้นเหยื่อกันไม่ทันเลยนะครับผมนี่ตัวนี้ยังไม่เก็บเลยนะ กินอีกแล้วครับผม ลากลอกแหวะเลยโอ้โหสุดยอด
แหมแว้นเหลือเกิน
มาแล้วเหรอ
โอ้ยแว้นเหลือเกินตัวแค่นี้ <laughs> ดูตัวแค่นี้เว้ย
นี่ปากกาไซส์ แหวนประมาณโล อ๋อลากแหวนเลยนะครับส่วนไอ้ที่นอนแอ่งแมงอยู่นะปากกายนั่นโดนแต่เมื่อคืนแล้วนะ เป็นผลงานของพี่แจ็คนะครับผม อ๋อเก็บปลากันไม่ทันเลยครับชั่วโมงนี้นะเริ่มกินจัดๆละเดี๋ยวมาตามชมกันดูว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะเบ็ด เริ่มทยอยลงเหยื่อแล้วเพราะว่าปลาเริ่มเข้าแล้วนะครับผม
นาวัดเลยครับนาวัดเลยนาวัดเลยเดี๋ยวเบาเบาเบาอย่าวัดดัก ห้ามวัดดักเด็ดขาดเลยเดี๋ยวงาน
อ๋อเบ็ดนั้น
เบ็ดเล็กใช่ไหม
ได้ยังอ่ะ ไปเลยมา กานี่แหละครับ กาที่บ่นไปมันไปเมื่อกี้บอกกินซี่กินซี่
ไม่ใช่ปากกาหรอกมั้งปากกาหรอกมั้งไม่กบเลยนะ
บัตเตอร์เปล่า
ออกซ้ายครับนะเล่าซ้ายเลยนะ
ซ้ายไปซ้ายยาวไปนะครับเนี่ยปลากิน
ซ้ายไปซ้าย
คันของน้องนนท์นะครับผมวันนี้ อ๋อ เขาได้กันสองคนเขาได้กันครบแล้วเหลือเราทีเนี้ย
ปลานิลหรือเปล่าอยากให้เป็นปลานิล
เจอปลานิลดีฟาอร่อย ปลานิลดีฟา
งัดลงมาซ้ายเลยนะ เรียบร้อยเดี๋ยว
โอ้ปากกา
โอ้โห
วิ่งอยู่นี่
ขอเป็นปากกาให้โอ้โหเลยใช่ไหม นาอยู่เฉยนะ
นี่มาสู้
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่น
หน้าแพเนี่ย
เล่นไปก่อน ยากลากไปซ้ายเลยครับลากไปซ้ายเลย
นี่ทำก็ถึงมาแล้ว
อ่ะมาอีกตัวครับผมนี่เป็นปากกาสวยๆนะโลกว่าๆเป็นฝีมือของน้องนนท์นะใช้เหยื่ออะไรครับผม
มาแล้วครับ สูตรสองรสดีครับ
นี่ฮะปากกามาแล้วนะครับอย่างไซส์
ไว้วางใจได้เลย
นี่ไซส์ยังเล็กอยู่เดี๋ยวเราหาใหญ่ๆบิ๊กๆกัน
ครับผม
7-8 โลต้องมีวันนี้
ครับ ต้องมีแน่นอนครับวันนี้
จัดไปโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วนะครับผลงานก็ยังแบบไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับแต่ก็ปลากับข้าวก็ได้อยู่นะครับก็รอเสียงลอกลั่นยังไม่ลั่นนาทีเนาะ มาเราได้ชมผลงานของ น้าแจ๊คกับน้องนนท์นะครับเหลือแต่เราทีนี้ยังไม่รอด <laughs> เดี๋ยวมาตามชมดูครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับเหลือเวลาอีกครึ่งวันก็คิดว่าน่าจะได้นะวันนี้ นะเพราะปลาเขื่อนอ่ะเอาอะไรแน่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาตามชมดูแล้วกัน เที่ยงละ อ่ะระหว่างที่รอนะครับปลาก็ยังไม่กินนะครับก็เดี๋ยวมาพูดเรื่องอุปกรณ์ให้เพื่อนๆฟังสักนิดนึงแล้วกันเนาะ อุปกรณ์ที่ใช้หลักๆก็คันเรื่องลอกข้ามมาเลยเนาะสายก็30 ปอนด์นะครับมาที่อุปกรณ์ตะกร้อ ชุดหน้าดินนะครับวันนี้ก็ใช้เป็นตะกร้อธรรมดานะครับซื้อมาผูกเอง นะครับสายชิ่งยาวประมาณนี้ทีแรกใส่เบ็ด1ตัว นะครับก็มันไม่กินอ่ะมันไม่รู้ดิเลยก็เลยลองแล้วตอไม่ค่อยมีด้วยนะครับก็เลยลองเพิ่มเป็น2ตัวดูเพิ่มโอกาสการติดปลาแล้วก็ติดต่อด้วยนะครับผมลองดูแล้วกันนะครับใช้เบ็ด2ตัวเบ็ดเป็นกามาเบอร์12นะครับ ตะกั่วประมาณ 25-30 กรัมประมาณนี้ อุปกรณ์ชุดใส่หน้าประมาณนี้เผื่อเพื่อนๆมือใหม่จะเข้ามาดูนะครับก็ผมใช้ประมาณนี้เลยโอเคครับเดี๋ยวเราไล่เพิ่มตัวเบ็ดทุกตัวเลยนะครับเพราะว่า5คันที่ลงไปใช้เบ็ดตัวเดียวหมดเลย เดี๋ยวลองดู เราต้องเอาปลาให้ได้เพื่อนๆก็เราแบ่งปลาในส่วนที่มันตายนะขังแล้วมันตายนะครับก็เอามาทำเตรียมเอาไว้ทำอาหารกัน มื้อนี้ปลากินอุดมสมบูรณ์มากปลาหมอตะกับปลาบัตเตอร์เยอะแยะเลยหมอบัตเตอร์ นะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายตอนตกนะเพราะว่าตั้งกล้องยากมันร้อนด้วยอะไรด้วยนะครับ เรารอลุ้นปลากาไงปลากาของผมยังไม่มีเลย นะพี่แจ็คนะ
เดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวก็มามีศรัทธา
ต้อง เนี่ย นี่ศรัทธามาปลาก็เกิดเฮ้ยอย่างนี้ปะวะ <laughs> นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี่กับข้าวเราเตรียมไก่มาเป็นตัวเลยนี่เดี๋ยวสับไก่ไว้เตรียมทำกับข้าวตอนเย็น ล่าสุดน้องนนท์นี่ทอดเนื้อแดดเดียวทำเอาไว้หนุนตากแดดไว้หนุน นี่เนื้อแดดเดียว อ๋อมีเนื้อแดดเดียวกินด้วยกับแก้มชัดๆ
เดี๋ยวไก่จะสับยังไงนะ
เชฟนนท์ทำอะไรครับ
ข้าวผัดครับ
โอ้โหหิวนะฮะข้าวผัดง่ายๆ ไม่เป็นไรมื้อเที่ยงๆก็เบาๆก่อนนะเดี๋ยวมื้อเย็นเราจัดหนักกันนะ
ครับ ครับ
กับข้าวไม่มีหรอกตอนเย็นมีแต่กับแก้ม <laughs> เสมอทองฟ้าวิปริตทันใด <laughs> ดูครับท่านผู้ชมครับผมเป็นไงฮะอยู่ๆนะครับลมพัดมาวืบ โต๊ะเครื่องดื่มกระจายครับผมบอกเลยข้าวของบรรลัยหมดตอนนี้ไปเก็บของปิวเก็บของปิวก่อนอะไรปิวเก็บก่อนนะครับปลาเปิดโอ้โหเป็นไหลไปหากันแล้วนะครับดูเด็กคลื่นโอ้โหดูลม งามแล้วครับเราได้พบกับพายุใหญ่แล้วนะครับกลางเขื่อนนะครับผม ต้องเข้ามาหลบข้างในก่อนนะเพราะว่าลมมันแรงมากๆนะครับพัดเข้าของกระจุยกระจายแล้วก็ปลาก็คงไม่ได้ตกแล้วนะวันนี้ นะครับวันนี้มาเจอพายุนะครับ แจ็คพอตจริงๆเลยนะ ก่อนมานี่อย่างที่บอกนะตั้งแต่ต้นคลิปนะว่า ไม่มีอะไรเลยเขาตกกันเฮฮาปาร์ตี้นะครับแต่พอเรามาปุ๊บนี่พายุเข้าประมาณ 2-3 วันนะครับวันที่ประมาณ20 21 22 23ประมาณนี้นะ สนุกสนานเฮฮาเนี่ยเพื่อนๆดูข้างนอกนะ พามดูดิโอ้คลื่นอย่างกับทะเลดูดิหัวงอกหมดเลย แต่ดูแพเนี่ยเป็นไง อ๋อ ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวนะครับไม่ได้กลัวนะแค่นี้ธรรมชาติธรรมดานะ ไม่มีกลัวอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจ ไปหาตั้งวงเนี่ยไป นายนนท์เราตั้งวงต่ออ่ะ2 ชั่วโมงกว่าผ่านไปนะครับก็สงบแล้วพายุผ่านไปแล้วเรียบร้อย ทนกับความทรมานมา2 ชั่วโมงกว่ากระแทกตึ้งตั้งตึ้งตั้งเสียงแพเอียดอาร์ตอาร์ต ถ้าพังอ่ะนะครับผมแพ ยังรอดมาได้นะไม่เป็นไร นะแพเรายังอยู่ดีแต่ไม่รู้นู่นแพใครนู่น ลูกบวบใครไม่รู้นู่น <laughs> ลูกจะแพไหนไม่รู้นะมาเป็นแผงมาเลยน่ะเนี่ยลูกบวบอ่ะลูกบวบคือไม้ไผ่มัดอยู่ใต้แพนะทำให้แพลอยน้ำนะครับก็ ลอยจากไหนมาไม่รู้นะไม่รู้แพใครเดี๋ยวเจ้าของคงมาตามแหละ นะครับแต่ว่าคนที่อยู่บนแพในป่านี้จมน้ำหมดแล้วมั้ง <laughs> สงสัยล่วงน้ำไปแล้วมั้ง นะครับผม อ่ะ2 ชั่วโมงกว่าผ่านไปก็4 โมงกว่าแล้วตอนนี้ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับสำหรับครั้งแรกที่แพเขาแหลมของพวกเรา ของผมเองนะของผมเอง นะครับตอนนี้ก็ทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติเดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันดูว่าหลังพายุผ่านไปปลามันจะหิวโหยหรือเปล่า นะครับสู้ไปครับน้องนนท์
สู้ครับ
สู้ครับแหมหลับสบายเลยนะเมื่อกี้นอนกลนคืน ที่เสียงกึ่งกังกึ่งกังนี่ไม่ได้เสียงแพดังเสียงนนท์นอนกลน
ครับผม
<laughs> ไปเดี๋ยวลุยต่อครับผมเพื่อนๆ เฮ้ยป๋ากินจะคันไหนอะ
อันนี้
คันไหน
นี่ครับ
ดีจีเหรอ
บีดีซ้ายนะเอาไปแล้วกดแล้วซ้ายมือเบาๆโอ้ยไปแล้ว
นี่ป่ะ ป๋ากลับมาแล้วป๋ากลับมาแล้ว นนท์ดูกล้องให้ด้วยนะ
หลับใกล้เป็นช่องเลย
โอ้แล้วหมุนขวาด้วยสบายแล้วกู
ลากออกซ้ายออกขวาไปเลย
พาสายมาแล้วมั้ง
อยู่ไหมน่ะ
มีปลาอยู่แต่ว่า ปลาด้วยนะ ไม่ต้องออกแล้วล่ะ ขึ้นตรงหน้าเลย
เดี๋ยวนะใจเย็น
โดน
ปลาอยู่เหรออยู่ เดี๋ยวนะล็อกไม่สาย
โอ้ย อ่ะมาแล้วครับปากกานะครับในรอบเย็นของเราไซส์กำลังสวยเลยตัวประมาณ1 โลนะครับแสดงว่าพายุพัดผ่านไปนี่ปลาไม่มีผลนะปลาก็กลับมากินเหมือนเดิมครับเพราะงั้นเรายังมีลุ้นปลาใหญ่อยู่เดี๋ยวเราไปตามชมดูซิว่าวันนี้จะเจอปลากาตัวใหญ่ๆที่เป็น trophy ได้หรือเปล่านะครับติดตามชมฝากด้วยโอเคครับปลากามาแล้ว โอเคนะเพื่อนๆหลังจากที่ได้ปลากาตัวเมื่อกี้ไปนะกำลังชุลมุนอยู่นู่น หลังครัวบอกได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้ <laughs> ผมหุงข้าวไว้ <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน นี่น้องมันยกลงมาให้แล้วโอ้โหดูหม้อดำปี ควันท่วมเลยครับผม กลิ่นไหม้ขึ้นเลยแต่ว่า ข้าวมันเป็นทรงข้าวต้มเลยว่ะ เว้ย แต่กลิ่นสงสัยข้างล่างไหม้แน่นอนสภาพนี้กลิ่นหึ่มเลยอ่ะ ไม่เป็นไรโอเคข้าวต้มก็ข้าวต้มกลิ่นไม่ไหม้หอมๆหน่อย นะกินกับเนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยโอ้โห มาม่าเรามีเป็นลังไม่ต้องกลัวของกินไม่อดอยากนะครับ โอ้ย โอ้ย
อยู่หรือเปล่า หนักเหยื่อเลย
โอ้ย โอ้ยอยู่นะครับอยู่นะครับโอ้ยใหญ่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ใหญ่จริงตัวนี้ใหญ่จริง ดูดูโอ้ย ใหญ่ใหญ่มากสู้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 ด้วยสู้โอ้ยสู้ด้วยสู้ด้วยดินะโอ้ยโคตรใหญ่เลยดิ โอ้ย ดูดูดูโอ้สู้สู้โอ้โหดูดูโอ้ตายตาย ดูดิดูดูนั่น
เปิดหวานๆที่เปิดหวานๆ
โอ้โหแล้วพูดดังลั่นกล้องเลย มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้
โอ้ย
ย 6-7 ขีดต้องมีตัวนี้6 ขีด
ฝ่ามือ ฝ่ามือ
กระมังยักษ์นี่ไม่ใช่กระมังธรรมดาเขาเรียกอะไรนะ
กระมัง
กระมังใช่ไหม
ครับผมใช่เลยครับ
โอ้ใหญ่ใหญ่จริงใหญ่จริงดู
กระมังใส่ได้งั้นแหละคืนนะ
โว้ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะครับหลังจากที่วันนี้เราเฝ้าทั้งวันเลยนะผลงานยังไม่เป็นที่น่าประทับใจ ปลากระมังที่นี่กินกลางคืนเดี๋ยวเราจะเฝ้าปลากระมังกันคืนนี้จะลองตกดูสักครึ่งคืนแล้วกันเอาเท่าที่ไหวเราจะดูซิว่าจะได้สักกี่ตัวปลากระมังคืนนี้โอเคครับ ประมาณ2 ทุ่มนะครับผมเนี่ยไงทีมงานครบพร้อมหน้าพร้อมตาวันนี้ เมนูกับข้าวเพียบ
เฮ้ยอะไรกันอะ
เป็นไง
อะไรอะ
เจ๋งเลย ต้องถามน้องเบลดีกว่าน้องเบลวันนี้เมนูเรามีอะไรบ้าง
ครับ ผัดปลาไหล
ผัดปลาไหล
ไอ้ผัดเผ็ดหมูป่า
ผัดเผ็ดหมูป่า
ทอดเนื้อ
ทอดเนื้อ
ต้มยำไก่
ไหนว่าปลาไหลเนี่ยหมูป่า เอ้ยแต่ที่หลักๆก็คือมีลาบปากกานะอันนี้ลาบปากกา
ร่างกายใครทำอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หรืออะไรอ่ะ
นี่เนื้อผัดยี่หร่าฝีมือผมเอง
มันออกหวานหวาน
น้ำตาล6
เข้าใจผมเหรอ
ประมาณนั้น
พี่เบลก็ชอบกิน
ตอนแรกก็กลายเป็น
ผมชอบกิน
หวาน
ผงชูรสแหละ
หวานเนาะ
นึกว่าผงชูรสไง
ผมบอกเลยว่า อันเนี้ยอร่อยมาก
ไหน
เพราะหวาน
เพราะว่าอะไรหวาน
หวาน
เพราะแต่ต้นทำให้กินอร่อยมาก
อ๋อ ผมทำให้กินสุดยอด
ตั้งแต่วันแรกมาไม่ได้กินเลยของแกเลยนะ
ปากดีนะ
แต่วันนี้ได้กินของแกแล้วเนี่ย
เออได้กินเลยไง
อร่อยอร่อยครับอร่อยครับ
อร่อยนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวทีมงานทานข้าวพร้อมกันตั้งวงนะครับข้าวพร้อมกับข้าวพร้อมทุกคนพร้อม
จะพ้นเมฆแล้วนะ
อ่ะสวัสดีวันที่2นะครับก็ภารกิจล่าปากกาก็ยังอยู่นะ วันนี้เรามีโปรเข้ามาช่วยอีกหนึ่งท่านนะครับก็เป็นโปรเบล
อ๋อสวัสดีครับ
นะครับ ได้ไม่ได้ต้องอาศัยโปรเบลแล้ววันนี้
แสดงว่าเมื่อวาน
แสดงว่าได้เยอะไง เยอะจนไม่ไหวจะเยอะแล้ววันนี้ก็เลยให้โปรเบลมาทดลองดูบ้าง
เมื่อวานหนีตีปอนโทษทีครับ
นะครับ
ไม่ได้ดูแลแขกเลย
ไปเดี๋ยวเรารีบตีเหยื่อก่อนแสงกำลังจะมานะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้
ไป
กี่ตัว
ทำอะไรครับน้าต้นน้าต้นทำอะไรอะ ทำอะไรครับพี่ต้น
เอาข้าวครับผม อยู่บนแพต้องทำกับข้าวกินเองนะครับก็
อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็ ง่ายๆกะเพราหมูสับ
หมูสับเนาะ
นี่ดูข้าวนี่ข้าวครับ
หมูแพงหมูแพงนะทำไมเอาหมูสับมาทำอย่างนี้
ข้าว แล้วก็กินของแพงไง
อุ้ย
ยังไงหุงข้าวเตาเนี่ยเป็นไง
เฮ้ย
ใครทำไม่เป็นบอกปรึกษาได้นะ
อ๋ออันนี้กี่ครั้งแล้วครับที่ว่าถึงจะได้ครั้งนี้
คอมเมนต์มาจะสอนได้ 8 ครั้งแล้ว <laughs> หลังจากที่ทำกับข้าวมาพักนึงนะรู้สึกจะเหมือนกับข้าวจะไม่พอกินใช่ไหมเลยต้องมาทำเองใช่ไหมเบล
ครับพี่
อะไรน่ะ
ไข่ครับไข่
ไม่เรื่องของเรื่องที่แรกจะทอดไข่บอกว่ามีไข่เค็มดาวมา
โย
พอปอกมากลายเป็นไข่เค็มต้มแฮ่น่ะเสร็จแล้วหันไปทอดไข่เจียวอีก
โย โยโย
ปรากฏว่าไข่ไหม้อีกโอ้โหสุดยอดเลยใช้เตาถ่านทำไข่ไหม้ได้นี่ไม่ธรรมดาเนี่ยฝีมือ
โย โยโย ไม่ ก็ดูดิครับคุณวางยาไว้อะครับ
โอ้โหอะไรล่ะไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
พี่ต้นวางยาไว้อะ
เอาใส่ก่อนนะเบลใส่ก่อน
โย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 
พอแล้วผมว่าพอแล้ว
โยโยพอนะ โอเคครับ
ไข่ไหม้ยังนะยังไม่เข็ด
ยัง
ยังไม่เข็ด
เดี๋ยว
เมนูต่อไปอะไร
ผัดกะเพราไฟแดงเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผักบุ้งไฟแดง
เฮ้ย
เดี๋ยวเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้พี่ต้นกินหน่อย
จัดมา ไหนๆก็ว้าย
เอออะไรไงยังไงต่อ
โอ้โหโอ้โห ก็ไม่ได้กินดีแน่ดูทรงแล้วอ่ะนะครับปลาไม่กินนะได้เวลากินข้าวครับไปทีมงานเดี๋ยวเราลุยกันกับข้าววันนี้ก็จะมี นี่เลยกะเพราหมูสับของแพงไข่เจียวหมูสับของแพง กะหล่ำนี้ของธรรมดากับผัดผักบุ้ง อ๋อแล้วมีไข่เค็มแถมด้วยดูข้าวซะก่อนอ๋อ
เอาแล้วเนี่ยเหม็นฮึบเลย
อะไรเนี่ยหุยปลามันเน่าติดไปอะไรเนี่ยนนตกปลาอะไรครับเนี่ย
ตกปลาเน่าครับผมเมื่อคืนใครดึงอ่ะ
ชะโดครับ ชะโดกินปลาผมเข้าไปแล้ว
เมื่อคืนใครดึงขาด
ตะกร้อไข่วะเนี่ย
เมื่อคืนใครดึงขาดหรือเปล่า
ปลามันเน่าติดแล้วเป็นเฉลยโอ้โหตายเลยนนทำไมทำงี้
พวกไอ้เกาะ
ชะโดแม่งกัดหางขาดดู
อ้อมกับตาแรก
ตะกร้อเราหรือเปล่า
ยอดนะครับ ตะกร้อได้ตะกร้อมาด้วย
โอ้โห ตะกร้อใครอะดูดิตะกร้อพี่แจ็คป่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตะกร้อสันแจ็ค
อ๋อตะกร้อละ ตะกร้อเรา
สีแดงเลยเหรอ
เมื่อคืนใครตกปลาแล้ว
ดึงขาดอะไรใช่ไหม
ดึงขาดอ่ะเนี่ย
ทุกตอน
เออ
ทุกตอนกัน
เรียบร้อยเน่ามาแล้วด้วยโอ้โหเหม็นรีบทิ้งให้ไวเลย
กาเหรอ
กินแล้วครับ
เอ้
กินแล้วกลับเลย
ย
เฮ้ยเหมือนไม่อยู่เลย
เอาหมอกกลับหรือเปล่ามันก็แก๊กก็แก๊ก
โอ้
เพราะว่าถ้ากามันวิ่งแล้ว
มีสิ่งมีชีวิตนะครับ
เจอแล้วเลย
วันสุดท้ายละมาเป็นสกีดู
โอ
กลับกลับกลับ
้
กลับกลับกลับ
รอแล้วนะ
เออรอดแล้วครับ
แต่ไม่ใช่ปากกา เราตามหากากันอยู่
แต่ได้เป็น
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตามชมมันต่อแล้วกันนะเพราะว่ายังมีเวลาเหลืออีกอ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็ประมาณบ่ายโมงแล้วนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มจะร้อนแล้วนะครับบรรยากาศดีทั้งวันเลย ดูน้ำดิเรียบสวยเลย นะครับแต่สักพักก็เดี๋ยวได้เวลากลับแล้วเพราะงั้นเดี๋ยวจะเริ่มทยอยเก็บของเดี๋ยวมาดูผลงานปลารวมกันนะครับผมวันนี้ทริปนี้เป็นยังไงบ้าง แต่ช่วงนี้ไม่กินเลยนะปลาเงียบกิ๊บเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ผลงานของน้าเบลนะครับไปลงเรือกับไต่มานะ ตกปลากระสูบนะครับก็ เยอะพอสมควรเลย เล็กๆก็ปล่อยไปเกือบหมดนะครับนี่แต่ใช้เกินครึ่งโลทั้งนั้นเลยนะโลกว่าสำหรับทริปนี้นะหมดเวลาลงแล้วนะครับก็ ผลงานไม่เป็นที่ประทับใจเท่าไหร่นะครับก็อย่างว่านะผมมาครั้งแรกนะครับประสบการณ์อะไรต่างๆกับตรงเขื่อนเขาแหลมนี่อาจจะยังไม่ดีพอนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ตัวใหม่ทริปหน้านะครับทริปนี้ที่ไม่ได้ปลานี่ เราหาข้ออ้างกันนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องของพายุเข้านะครับแล้วก็ ลำที่ผมมานะเพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยนะลำมันมีกลิ่นเหม็นไหม้อ่ะเหม็นไม้ไหม้อ่ะนะครับไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะครับอาจจะมีส่วนด้วยนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าน้าที่มาก่อนหน้าวันหนึ่งนะครับเขาก็วันแรกกินดีเลยวันที่สองก็กินห่างๆพอวันนี้ก็หมดเลยนะครับไม่มีปลากินแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูปลารวมก่อนดีกว่าอันดับแรกไป
ไปพอได้พอได้โอ
ผลงานรวมผลงานรว้ม
โห
ขึ้นเอาขึ้นมาเลย
หนึ่งสองไป
อ่ะโอ
มา
้ โหเป็นไงครับปากกาเป็นปากกาไซส์ที่สวยหมอบัตเตอร์บันนินใหญ่กับบางใหญ่นะครับแล้วก็มีปลากระสูบที่น้องเบลไปตกมาด้วยนะครับแล้วก็ มีปลาที่มันเริ่มเสียชีวิตแล้วเราก็เลยเอาไปทำอะไรเรียบร้อยไปทำกินด้วยนะเยอะแยะมากมายก็
ใสสวยเลย
ถือว่าโอเคอยู่นะดูไซส์ปลาดิดูดิ
ดูไซส์
เดี๋ยว อ่ะอยากให้เพื่อนๆดูไซส์ปลาเนี่ยเป็นไง โอเคอยู่นะ
ที่นี่เขาแหลมครับ
นี
นี่่
นะครับผมโอเคผลงานก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสุดท้ายก็ฝากด้วยนะสูตรสองรสดี
สวัสดีสุดยอดครับ
ผลงานที่นี่อาจจะยังไม่จัดเท่าไหร่ก็เดี๋ยวผมมาแก้มือใหม่ไม่ต้องกลัวผมมาแน่นะครับเดี๋ยวปีนี้จะมาเขาแหลมสัก10 ครั้งขั้นต่ำ บอกเลยเจอกันแน่นอนนะครับแล้วก็ก่อนจากกันฝากช่องหน่อย
โอเคครับ ครับผมฝากช่องเลยนะครับผมเบลยุทธยาครับ
ชื่อช่อง YouTube ว่า
เบลยุทธยานะครับ
เบลวิยานั่นแหละครับนะครับก็เข้าไปกดติดตาม
ฝากด้วยครับ
Subscribe นะครับน้องเบลจะเป็นสายเหยื่อปลอมซะเยอะนะก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกลับบ้านดีกว่า
ยอดครับ โอเคเก็บของก่อน
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่
ครับ
นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณมากครับ
Subscribe เป็นกำลังใจด้วยไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย วันแรก ไม่กูกะว่าจะได้จริงๆไงวันกูกะว่าวันนี้กูจะเคลียร์ได้ไง